ตอนแรกก็ว่าจะอัด pubg ให้ได้สักคลิป 2 คลิป แต่พอลงไปอัดจริงๆ มันอัดแทบไม่ได้เลย มีแต่คนเก่งๆ ทั้งนั้น วันนี้ผมก็เลยรวบรวมช็อตฮาๆหรือว่าช็อตตึงๆ มาให้ทุกคนดูกันว่ามันจะฮาสักขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยครับพวกเกรทั้งหลาย
ก็ไปลงโอ้โหมึงไปลงไหนวะน่า ช่างมาเถอะพี่เรือสาม
<laughs> จะแกล้งเขาไม่โดนตัวเองนะ
ไปตรงนี้ไม่มีหมู่บ้านไอ้ตรงนี้น่าจะได้นะเพราะวงกำลังบีบอยู่
อ่ะฮะ
อ่ะแตก
เอาแตกเรียบร้อย
แตกแล้ว แตกแล้วตาย
ว้าย
แตกจนรถระเบิดแล้วมือเนี่ย
เอออย่าโอ้
เราไปที่หมู่บ้านข้างหน้าน่าจะได้นะ
บ่ขึ้นเลย โดนไม่ดิมึงอ่ะโอ้โหโอ้พี่
มีคนไหม พี่มีคนนิ่ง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 หน่อยนิ่ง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 หน่อยตรงนู้นตรงนู้น รถหนึ่งโอ้เจ็บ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 หัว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 
หลบก่อนหลบ ตู้ดักควายดีที่สุดพี่ว่า
โอเคโอเคพี่ไหนบอกว่าตู้ดักควาย
พี่ออกไปเข้าตู้ดักควายเข้าตู้ดักควายเข้าตู้ดักควายเข้า
โอเคโอเค เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไป เปล่าไปละหนึ่ง
อุ้ยอะไรนะมีคน
สอง
ล้มอ้าวมีคนคานนี่หว่าไม่ใช่คนล้ม ตายพี่ฆ่ามันได้คนนึง
พี่ผมจะปาระเบิดผมจะปาระเบิดควันไปเลยไปเลยออกไปเลย
พี่มีระเบิดควันเหมือนกัน
วัน
พี่ปาแล้วเขาระเบิดควันแล้วเขาระเบิดควันเฮ้ยตรงนี้มีหินเขาได้อุ้ย
ทู
โอ้ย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 อ้า พี่ยินเสียง จริงด้วยพี่มันอยู่แถวพี่
พี่ อยู่ไหน ผมไม่เข้าไปนะ
ว้าวมันเต็มไปหมดเลย
ผมจะยิงถล่มพี่แล้วนะ โอ้
พี่เก็บมาได้ตัวหนึ่ง
ย พี่ขอตำแหน่งขอตำแหน่ง ผมจะยิงอัดเข้าไปที่พี่แล้วนะ
ยิงมาเลยยิงมาเลยพี่อยู่ตรงนี้ยิงมาเลยอัดมันเลยอัดมันเลยมันดมศพพี่อยู่อัดมา
มาเลย โอ้สกอร์เมาส์อย่างโอ้ยมึงจะมาด้านหลังกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> มันมาจากไหน
โอ้
ว้าวอร่อยเว้ย
แม่ง
โคตรอร่อยเลยคลิปต่อมาจะเป็นคลิปที่ผมจะเอารถนะครับไปชนคนในทั่วแมปนะเราไปดูกันว่ามันจะชนได้หรือเปล่าบอกเลยคลิปนี้โคตรฮาโอ้รถอีลอนมัสก์ปี เอาอกกูชน เอ้ยเอ้ยไขวะ เอา
อีลอนมัสเนี่ย
เหรอเอาเหรอ
เสียงอะไรมันใกล้ๆ
เอาเอ้ย
<laughs> ขี้โมขี้โม
อย่า
มาเก็บปืน
ขาก็8K อุ้ย พรีชีพ
อะไรอะไร
ชุกตรา
ว้ายเฮ้ยนี่มันชิคาบรี
ลงปุ๊บยัดเลยอ่ะพี่ชนไม่ได้ก็ยัดเลย
ฮะเสียงอะไรเมื่อกี้วะ โอ้ยรถบินโอ้ยโอ้
เดี๋ยวพี่ช่วย
โอ้ ยอมแพ้ให้กับรักโลกและรักเบนซินดีกว่าโอ้ยรถติวอีกแล้ว
เออ <laughs>
โอ้
ดู
ข้างหน้าผมเลยเนี่ย โอ้ย
ช่างมันเราขี่รถพี่เอ้ยพี่เจอรถแล้ว
ชนเลย
เออดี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 
ของข้า
สวยเอาของพี่
โอ้
<laughs> แล้วพี่ไปชนมันทำไมแล้วกระจกแตกหมดเลยมีสองคันด้วยว่ะเฮ้ยข้างหน้าก็มีเอาอีลอนมัสดีกว่า งีเงาอ่ะ Fast and Furious พี่ Fast and Furious
Need for speed Need for speed
โอ้
Need for
มาแล้ว GT
กี่โม
เอารถพี่
โอ้ย
เฮ้ยไม่มันอยู่บนราคาเห็นไหม เออแล้วชนพี่ทำไมพี่เห็นไหมมันอยู่บนราคา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่จะหอคอยมันไปแล้ว
เว้ยเจ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย airdrop
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไว้นี่ไว้นี่ไว้เจอรถมัน มาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้
รถกูระเบิดกูหนีก่อน
ปึ้ม
ว้าย
ปึ้ม
มันโหดร้ายจังวะ
<laughs> มันเอารถระเบิดเลย
ชนได้ไหม ชนได้ไหมพี่หนีหนีหนี
ไปละ <laughs> ชนไปนิดนึงนิดนึงมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มารับหน่อยมารับหน่อย <laughs> มารับหน่อย
เอารถพังเลย
เพื่อนมาแล้ว
ไปละ
อุ้ยเพื่อนเอารถหุ้มเกาะมาเลยพี่
โว้ย
โอ้ยของดีของดีเอาเข้าหน่อยเพื่อน
ตึงจังเลย
<laughs> พี่รถหุ้มเกาะ
โคตรตึงโคตร ไป
โอ้ my god รถแมลงสาบพี่รถแมลงสาบ โอ้มึงยิงเหรอมึงยิงเหรอเดี๋ยวมึงโดนนะมึงโดนนะ
มาว่ะโอ้ยหนักกว่ามากเลย
เออใช่ไม่มีใครทำอะไรเอาแต่ขึ้นเอาขึ้นโนนไม่ได้เอา
ดีเซลนะดีเสมอ เฮ้ยมีคนโดดลงมาเหรอ
เอา
What the fuck
อะไรวะ
บ้า
<laughs>
บ้านี่มันอะไรกัน
เป็นคนบ้าเลยอ่ะอุ้ยดูด
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยพอดีเลยกูอยากได้สโคปขอบคุณ
อะไรคือการมาลงตรง อะไรอ่ะ โอ้ยเปลืองกระสุนว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
哦哟，就一个在后面，
ผมกำลังจะบีบ
往后面丢一个，往后面。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดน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 
上车上车上，先上车先上。
โอ้ยมึงใช้ผ้าพันแผลทำไมวะพอแล้ว
我看到那个趴在地上的了，
ปาสโมกแล้วอุ้ยบังเกอร์บังเกอร์
十方向，十方向。
ปาระเบิด
สวยบังเกอร์เออ <laughs> อร่อยเลยพี่โคตรอร่อย
หลังมาหลังมา
หลังมีพี่หลังมีไหมเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนมันเดินไปแล้วเออสวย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 
哎，别卡别！
ว้า
哎呦！
นี่มันอะไรกันวะเนี่ยบทสรุปของเกมนี้นะครับเราได้ที่2ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะเอารถไปชนคนอีกเช่นเคยแต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีนะแม้ดวงตะเวนจะดับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่
เกลียดมากเลยเกลียดสุดๆเลยเฮ้ย
去二级交易所吧。
มึงเงียบได้คนจีน
บ้านะ
นี่ดูนะ
อ๋อ
ดูไว้ทำอะไรอะไร <laughs> ทำอะไรล่ะ
โอ้ ชีวิตเนาะ
เอาไม่มันสามารถเหินมาได้พี่ว่านะ
คือเมื่อย มันเหินมันต้องเหินสูงกว่านี้
อ๋อนู่นมันต้องเหินหินนู่นโอ้
อีหยังวะ แต่หมายถึงทีเด็ดหลังเราตุยก่อนแล้วเปล่า อยู่โอ้ยคิดตรงเนินเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นได้ตรงนั้นได้อ๋อ
โอ้
รถกู
โอ้ในบ้านผม
โอ้ย
เป็นแคมป์
รถใหม่กู
ว่าตรง
ว้าย
ฮะ
ว้ายอะไรเนี่ย
你们这是去哪儿啊？
วิ่งขี้
ว้ายมันขี่รถมาได้อยา
ว่าพี่
มันเพิ่งมาจากทางนั้นแสดงว่าทางนี้ไม่ดีเหรอว้าย
หลัง
พี่
โอ้โหไม่อยู่แล้ว
นี่
พี่ตรงเนินนะ ขึ้นเนินตรงนี้ไม่ได้โอ
เนินตรงนั้นก็ไม่ได้แล้วรถกูก็ยางแตกโอ้ยโอ้ย
้
โอ้ยโอ้
ยิงกูได้คันเดียวไปคันอื่นได้ไหม
ยโอ้ย เข้ารถคันนี้เข้ารถคันนี้นะ1 2 3เข้าเข้าเข้าเร็ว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  เปลี่ยนแปลงตลา
โอ้
หาเนินเร็วหาเนินเร็วไปอยู่กับเพื่อนปะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นู่น
โอ้เพื่อนก็ตามเรามาเหมือนกันนะโอ้ยอยู่
ขี่ไปเลย อ้าวเพื่อนมึงมาได้ยังไง
What the fuck
ยังไงดีเพื่อนว่ายทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี
找个房区扎进去。
โอ้โห43คนในวงเคนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วองสีบ่ได้แล้ว
โอ้เพื่อนเราใกล้ตายแล้วนะ ไม่มีปืนระยะประชิด
กูไปละกูไม่อยู่แล้วเว้ยแถวเนี้ย
ต้องลงแล้ว ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ตายมันไม่ตาย
ประโคบยังห่ามเลย
พี่ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องเอารถละรถงี่เง่า
โอเคโอเค ไป โอ้โห
ล้มล้มเพื่อนมันล้มเพื่อนมันล้ม
จะเอาเพื่อนไปด้วย มันเอาผมไปด้วยพี่โอ้มันหมอบยิงอยู่ขอบวงไอ้ขว ไปรอดพี่ไป
สวัสดีครับ
เอ้ยมันโถเอ้ยกูเห็นมึงอยู่กูปั๊มยาอยู่
เห็นลิงตัวนั้นไหมพี่ เดี๋ยวมาพอ
<laughs>
มาร์กเลยถึงเดือนแล้ว
เฮ้ยพี่ไอ้ไก่มันลงกับเรา ไอ้ไก่หัวลิงอ่ะมันลงกับเรา
ฮะจริงเหรอ
ไม่ใช่มันอยู่ตรงตึกได้มันอยู่ตรงตึกนั่น <laughs> โน
โอ้โห โน แต่เราต้องระวังตัวนะภารกิจจริงตัวโอ๊ะ พี่ระวัง
อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะแย่
พี่มา
แย่
แล้วอยู่ข้างหลังเราโอ้โห
ได้อยู่ ไม่ความหรอกพี่เป็นดอมพี่เป็นดอม
หารถ
ได้ยัง
จัดรถแล้วจัดรถแล้วเตรียมหนีเตรียมหนี
ได้ข้อมูลชิปแล้ว ขอ M4 ไปด้วยแล้วกัน
โอ้ย
ว้า
ชนเลย
โนโอ้แล้วขี่ขึ้นเขาเนี่ยนะ
มาร์คไอ้นี่เหรอตรงเครื่อง
มาร์คส้มมาร์คส้มมาร์คส้ม ใช่ใช่
เหรอเราจะไปจริงเหรอ
ไปเลย
ใกล้ๆนี่
ไม่หมายถึงมาร์คส้มมีคนใช่ไหม
อย่าชนดิเฮ้ยอย่ากิ้งดิวะ
พี่พังเตรียมปืนไว้
<laughs>
เกลียดจริงๆเลยเวลาพูด
<laughs>
อย่างนี้
อะไรของมันเว้ยยาน้ำอันเดียวแล้วรถอะไรมาตั้งตรงนี้วะ
วิ่งไม่ได้วะ
อ่ะพี่ไปชุบพี่เขาอ่ะ
เอามาบูชิปมา
นี่ชิปอยู่นี่นี่บูชิปอยู่นี่พี่ไปหายาแต่เราจะเอารถตรงนี้ออกได้ยังไง
พี่หารถมา เราอาจจะใช้ระเบิดสักลูก
เอ้ยพี่มีระเบิด
อะไรพี่ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ
หลบนะหลบนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เย้ โว้
อัจฉริยะ ใครยิงอะไร
ผม <chuckles>
ยิงทำไมเขาก็รู้จุดละสิ
มี ใช่ใช่
<laughs> แล้ว
<laughs> ทักทายทักทาย
เอาแล้ว
พี่พกปืนรัวไปแล้วเอ้ยตรงนี้ดีพอดีเอ้ย
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยขึ้นตรงนี้ได้พอดีเลยเฮ้ยตรงนี้ได้พอดีเลย
โอ้โหเปิดจุดเลย ไปไปไป
เฮ้ยตรงนี้ดีจัดตรงนี้ดีจัด
เฮ้ยดีมากดีมาก
มุมนี้แบบ แซบเลยอะ
Stop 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 car stop car โอเค thank you very much.
ตรงนู้นตรงนู้นมีตรงนู้นมีม้าเขียว มันเดินมาแล้วพี่
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินได้ยินดี โอ้ stealth ขั้นสุด รอในนี้แหละพี่รอในนี้แหละเดี๋ยวมันก็โผล่มา เรียบร้อยพี่เรียบร้อยสวย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
เรียบร้อย
อ๋อ ย้ายจุดย้ายจุดย้ายจุด ซ้ายมือ
เจอละ
ใครไม่รู้
ผมรอมันอยู่ผมรอมันอยู่เอาเลย โอ้ยโอ้ยพี่ด้านหลังก็มี
เฮ้ย
ด้านหลังก็มีนะพี่
โอ้ผมอยู่ที่โล่งผมอยู่ที่โล่ง
โอ้มันอยู่ตรงผมเลย
โอ้โห มันก็ร่วงมันโดนระเบิด
เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมมีไฮไลท์ PUBG เด็ดๆหรือว่าคลิปฮาๆเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย